อ่ะสวัสดีว่าจอห์นกายสตาร์เรลทุกคนนะครับพบกับผมนายเจษคนเดิมนะ ในที่สุดนะครับ Honkai Star Rail ของเราก็เข้าสู่ patch สองจุดศูนย์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งใน patch นี้นะครับตัวละครใหม่ที่เข้ามาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ก็จะมีตัวของ Black Swan แล้วก็ตัวของเอ่อ Sparkle ใช่ไหมครับ ซึ่งในครึ่งแรกนี้ก็จะเป็นคราวของตัว Black Swan ก่อนนั่นเอง ซึ่งพอตัวละครออกมาปุ๊บเนี่ยพอจอก็ได้ทำการ test ตัวละคร แล้วก็เออลองทีมต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้วเนาะก็เป็นที่มาของคลิปในวันนี้นะครับว่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับถึงว่าเอตัว Black Swan เนี่ยมีความคุ้มค่าในเชิงของ meta มากน้อยแค่ไหน แล้วก็วิธีการปั้นตัวละครนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งในส่วนของ relic light cone หรือว่าวิธีการจัดทีมรวมถึงวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะครอบคลุมทั้งหมดเลยดังนั้นพอทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามอรช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เค โอ Pay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทาง website ของทาง เค โอ Pay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง เค โอ Pay ทีเดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับมาอธิบาย skill ต่างๆของตัว Black Swan กันก่อนละกันเนาะ skill ของตัวละครตัวนี้ถือว่าทำความเข้าใจได้ยากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่ารายละเอียดถือว่าค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็โดยภาพรวมแล้วเทคต่างๆเนี่ยค่อนข้างกระจัดกระจายไปอยู่ตามคนละที่เดี๋ยวก็อยู่ที่ talent บ้างที่ skill บ้างอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วพอจอแนะนำว่าให้ทุกคนไปอ่านสักรอบหนึ่งละกันนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจตัวละครนี้จริงๆเนาะส่วนในคลิปนี้พอจอย่อยให้ฟังละกันว่าโดยรวมแล้วตัวละครนี้เล่นยังไงนะครับสำหรับตัวของ Black Swan นะครับจะมีการเล่นกับตัวของ stack ที่มีชื่อว่า Arcana นะครับ stack Arcana ตรงนี้คืออะไรนะครับมันก็คือ damage ประเภทลมเฉือนประเภทหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งก็จะแรงตามค่า เอ ที เค ของตัว Black Swan แล้วก็ด้วยความที่เป็น damage ประเภทลมเฉือนใช่ไหมก็ช่วยทำให้ light cone อะไรก็ตามที่มีการ buff damage ลมเฉือนเช่นตัวของเฟอร์มาตาหรือว่าตัวของกลุ่มดาวอะไรก็ตามที่มีการดึง dot damage ลมเฉือนอย่างเช่นตัวของ อี สี่ Sample เนี่ยก็สามารถทำงานกับ stack Arcana ตรงนี้ได้เหมือนกัน จุดแตกต่างจาก damage ลมเฉือนปกติทั่วไปเนี่ยนะครับก็คือ Arcana ตรงนี้เนี่ยจะสามารถเก็บ stack ได้มากกว่า damage ลมเฉือนปกติเนาะก็คือสามารถเก็บได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ขั้น โดยแต่ละขั้นที่เราได้เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ตัวคูณ damage ของ Arcana ตรงนี้แรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและนอกเหนือจากแต่ละขั้นจะช่วยทำให้ตัวคูณ damage ของ Arcana เพิ่มขึ้นแล้ว สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราเก็บ stack Arcana ได้เกิน สาม ขึ้นไป เวลาที่มันระเบิดในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการกระจาย stack Arcana ไปหา monster ตัวข้างๆด้วยนะครับก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเวลาอยู่ในสถานการณ์มอนหมู่ก็จะสามารถเก็บ stack Arcana ได้มากขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าเราเก็บ stack Arcana ได้เกิน เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยนะครับเวลาที่มันระเบิด dot ตอนที่ถึง turn ของตัว monster มันก็จะมีการ ignore ค่า defense ของตัว monster ก็ทำให้ stack Arcana ตรงนี้แรงมากขึ้นอีกด้วยนั่นหมายความว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตัวของ Black Swan ก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้เราสามารถเก็บ stack Arcana ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่ะคำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะสามารถเก็บ stack Arcana ตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ พอจอสรุปให้ทุกคนดูบนตารางที่ทุกคนเห็นณตอนนี้เลยนะครับ ก็สามารถกด pause แล้วก็ลองอ่านกันดูได้ คร่าวๆก็คือตัวของ Black Swan เนี่ยจะสามารถเก็บ stack Arcana ได้เพิ่มขึ้นผ่าน สาม วิธีหลักๆ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือการโจมตีปกติของตัว Black Swan การใช้งานสกิลต่อสู้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนของร่วมทีมของเรามีการดึง dot damage ให้เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการใช้งานสกิลต่อสู้หรือว่าสกิล ultimate ของกราฟกาใช่ไหมครับ หรือว่าตัวของ อี ซี Sampo สกิล ultimate ของกุยไนเฟิร์นหรือแม้แต่ Passive Talent ของลูก้าอะไรก็ได้ที่มีความสามารถในการดึง dot damage เนี่ยเราก็จะสามารถได้ stack Arcana เพิ่มเติมทั้งหมด ส่วนการโจมตีปกติแล้วก็การใช้งานสกิลต่อสู้ของ Black Swan เนี่ยก็จะมีการแปะสถานะ Arcana เหมือนกันนะครับ โดยมีโอกาสพื้นฐานที่แตกต่างกันเนาะ ในส่วนของการโจมตีปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็การใช้งานสกิลต่อสู้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะซึ่งอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะก็คือเวลาที่เราโจมตีปกติหรือว่าใช้งานสกิลต่อสู้ก็จะได้ stack Arcana ไปเลย แต่ว่าไอ้สองสกิลนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ passive เพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วย ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ action สองอย่างเนี้ยใส่ตัวของ monster ที่มีสถานะ dot damage อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น dot damage อะไรก็ตามนะครับ จะเป็นลมเฉือนก็ได้ สถานะช็อค สถานะ bleeding หรือว่าจะเป็นสถานะ burning ก็ได้ เป็น dot damage ประเภทอะไรก็ตามนะครับ ยิ่งหัวของ monster มี dot damage เยอะประเภทขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย stack Arcana ที่เราสามารถแปะเพิ่มเติมได้ผ่านการใช้งาน สอง สกิลนี้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่ง dot damage ในเกมนี้มี สี่ ประเภทใช่ไหมครับ ตามที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมนั่นหมายความว่าการกดสกิลต่อสู้ หนึ่ง ครั้ง หรือว่าการโจมตีปกติ หนึ่ง ครั้งของ Black Swan เนี่ย โดยรวมแล้วก็จะมีโอกาสในการแปะสถานะ Arcana ได้สูงสุดถึง ห้า ครั้ง ก็คือจากสกิลพื้นฐาน หนึ่ง ครั้งใช่ไหมแล้วก็ในกรณีที่ monster ของเรามี dot damage ครบทุกประเภททั้งทั้ง สี่ ประเภทอะไรแบบนี้ก็โดยรวมแล้วก็จะเป็นอีก สี่ ครั้ง ทั้งหมดก็เลยคิดเป็น ห้า ครั้งนั่นเอง แต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องของโอกาสนะครับ ก็หมายความว่ามันไม่ได้จำเป็นนะว่าเรากดโจมตีปกติ หรือว่าใช้งานสกิลต่อสู้ในแต่ละครั้งก็จะได้เออห้า stack ไปเลยเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนเนี่ยทำ effect hit rate เท่าไหร่ แล้วก็บนหัวของ monster เนี่ยมีสถานะ dot damage เยอะแค่ไหนอ่ะซึ่งพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย อย่างนี้แปลว่าในทีมของ Black Swan เนี่ยก็ควรจะต้องมีตัวละคร dot damage เยอะๆใช่ไหม เพราะว่าตัวของ Black Swan จะสามารถแปะสถานะ Arcana ผ่านการใช้งานการโจมตีปกติ แล้วก็สกิลต่อสู้ได้ เมื่อ monster มีสถานะเออลมเฉือน สถานะ burning ต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นเราควรจะต้องมีตัวละคร dot damage เยอะๆหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะว่าสกิล ultimate ของตัว Black Swan เนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการกดสกิล ultimate ใส่ตัวของ monster เนี่ย มันจะมีการแปะสถานะที่เราเรียกกันว่า Epiphany นะครับ ซึ่งสถานะตรงนี้จะช่วยทำให้ Arcana นะครับหรือว่า stack พื้นฐานของตัว Black Swan เนี่ยเดิมที่ที่มันคิดเป็นแค่ลมเฉือนเฉยๆ มันจะกลายเป็นว่ามันถือเป็น dot damage ทุกประเภทไปเลยนะครับ ทั้งลมเฉือน bleeding burning แล้วก็ช็อคนะครับในเวลาเดียวกัน คือมันทำ damage ประเภทลมเฉือนเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะถูกพิจารณาว่าเป็น dot damage ทุกประเภทเนาะนั่นหมายความว่าถ้า monster ติดสถานะ Epiphany อยู่เนี่ยนะครับเวลาที่เราโจมตีปกติ หรือว่าใช้งานสกิลต่อสู้ของ Black Swan ถึงแม้ว่าบนหัวของ monster จะมีสถานะ Arcana อยู่แค่สถานะเดียวนะครับแต่มันก็จะเหมือนมี dot damage ถึง สี่ ประเภทเต็มๆเลยนั่นเอง ก็ช่วยทำให้เราสามารถเก็บ stack Arcana ได้ไว ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัวละครที่ทำ dot damage เพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวของ Black Swan นั่นเอง และนอกเหนือจากนี้สกิล ultimate ของ Black Swan นะครับยังมีความสามารถก็คือมันช่วยทำให้นะครับ stack Arcana เวลาที่ถึง turn ของตัว monster โดยปกติแล้วมันก็จะระเบิดทิ้งใช่ไหมครับแล้วก็เก็บ stack ใหม่ใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสถานะ Epiphany จากการกดสกิล ultimate ของตัว Black Swan เนี่ยไอสถานะ Arcana ตรงนี้ก็จะระเบิด dot damage เหมือนเดิม แต่ว่าไอตัวของ stack เนี่ยมันก็จะไม่ reset นะครับทำให้เราสามารถเก็บ stack ได้เพิ่มเติมหลังจากนั้นต่อนั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือมันมีส่วนช่วยในเรื่องของการเลี้ยง stack Arcana นั่นแหละนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับ Epiphany ยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือมันเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง turn ของตัวของ monster เนาะเวลาที่มันเกิด dot damage ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ dot damage เหล่านั้นเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้จะส่งผลก็ต่อเมื่อถึง turn ของตัว monster เท่านั้นนะครับไอการดึง dot damage ของกราฟกาหรือว่า อี สี่ ของ Sample อะไรแบบนี้อันนี้เราจะไม่ได้ damage โบนัสเพิ่มเติมจากสกิล ultimate ของตัว Black Swan เนาะอ่าแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีข้อควรรู้ต่างๆที่สำคัญสำหรับตัวของ Black Swan อีกประมาณ สองสาม ข้อด้วยกันเนาะข้อแรกก็คือสกิลต่อสู้ของ Black Swan นอกเหนือจะสามารถแปะสถานะ Arcana ได้แล้วใช่ไหมครับมันยังมีโอกาสพื้นฐานนะครับในการทำให้ monster ที่โดนสกิลต่อสู้ของ Black Swan เนี่ยลด defense ลง ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ talent level สิบซึ่งตรงนี้ก็ช่วยทำให้ dot damage ของเรานั้นแรงมากขึ้นใช่ไหมครับ และนอกจากนี้นะครับ Black Swan ยังมี Passive Talent อีกหนึ่งข้อ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Black Swan เนี่ยทำค่า Effect Hit Rate เพิ่มเติมขึ้นไปใช่ไหมครับ Damage Dot ที่เกิดจากตัวของ Black Swan เนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วย โดยสามารถแรงได้สูงสุดเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ Effect Hit Rate หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือ Effect Hit Rate ขั้นต่ำที่ตัวของ Black Swan ควรจะทำนะครับจำไว้นะเนาะว่าตัวละครตัวนี้ควรทำ Effect Hit Rate ให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง Effect Hit Rate ตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้เราสามารถแปะสถานะ Arcana ได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือผ่านตัวของ Passive Talent ตรงนี้อ่าโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลต่างๆของ Black Swan อ่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าทุกคนควรจะต้องไปอ่านสกิลของ Black Swan ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เข้าใจมันจริงๆนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยพยายามย่อยให้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วเนาะเพื่อนๆจะได้เข้าใจตัวละครนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะแล้วโดยรวมแล้วตัวละครนี้เล่นยังไงได้บ้างนะครับด้วยความที่ตัวของ Black Swan เนี่ยนะครับสามารถแปะสถานะ Arcana ได้ผ่านการใช้งานสกิลต่อสู้ แล้วก็การโจมตีปกติใช่ไหมก็ทำให้ rotation ของตัว Black Swan นั้นถือว่าค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันเนาะเพราะเราสามารถเลือกใช้ได้ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับทั้งการโจมตีปกติแล้วก็ในส่วนของสกิลต่อสู้ ซึ่งเราจะใช้ combo หน้าตาประมาณแบบไหนเนี่ยนะครับค่อนข้างขึ้นกับทีมแล้วก็ของสวมใส่ประมาณนึงเนาะเพราะว่ามีสิ่งสองสิ่งที่เราต้องทำใช่ไหมหนึ่งก็คือนะครับตัวของ Black Swan ต้องทำการแปะสถานะ Arcana ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็สองก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าเราก็ต้องพยายามทำให้สกิล ultimate ของ Black Swan เนี่ยมาให้ได้ไวที่สุดใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับว่าสกิล ultimate ของ Black Swan เนี่ยมีผลในเรื่องของการเลี้ยง stack Arcana และก็ช่วยทำให้ dot damage ต่างๆ มันแรงมากขึ้น ก็ rotation ต่างๆนะครับก็จะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลยนะครับ โดยรวมแล้วก็จะมีประมาณ สาม รูปแบบเนาะให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กัน ก็ rotation แรกสุดก็จะเป็น rotation ที่ตัวของ Black Swan นั้นทำการกดสกิลต่อสู้ ตลอดเวลาที่ถึง turn ของตัว Black Swan เลย ซึ่ง rotation นี้ส่วนตัวพอจอไม่ค่อยแนะนำมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการกิน skill point หนักจนเกินไป เพราะทุกคนต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวของ Black Swan นั้นมักจะเล่นคู่กับตัวละคร dot damage อีกหนึ่งตัวอยู่แล้ว ซึ่งตัวละคร dot damage ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการรีด dot damage ใช่ไหมซึ่งส่งผลทำให้ตัวของ stack Arcana ของตัว Black Swan เนี่ยสามารถเก็บได้ไวมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเล่นคู่กับตัวของกราฟกาเล่นคู่กับซัมโปเล่นคู่กับกุยไนเฟิร์นหรือว่าลูก้าอะไรแบบนี้นั่นหมายความว่าถ้า Black Swan ทำการกดสกิลต่อสู้ทุกครั้งที่ถึง turn ของตัว Black Swan เนี่ยบางทีแล้ว skill point มันอาจจะไม่เพียงพอใช้ได้ นั่นหมายความว่ามันก็จะไม่ใช่เรื่องที่ดีนั่นเองนะครับเพราะงั้น rotation แรกไม่ค่อยแนะนำละกัน แต่ว่าก็อาจจะสามารถใช้งานได้ในกรณีที่ว่าอ่ะสองตัวละคร support ที่เหลือนะครับนอกเหนือจากตัวของเอ่อ Black Swan แล้วก็ตัวละคร DoT อีกหนึ่งตัวอะไรแบบนี้มันมีความสามารถในการสร้าง skill point ที่หนักมากๆจริงๆ เช่นเพื่อนๆเล่นคู่หันยาอะไรแบบนี้ซึ่ง skill point ก็จะล้นโลกมากๆเลยใช่ไหมก็จะสามารถใช้ rotation หน้าตาประมาณประมาณแบบนี้ได้ rotation ที่แนะนำมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ rotation ที่สองนะครับก็คือการใช้งานสกิลต่อสู้สลับกับการโจมตีปกติใช่ไหมโดยรวมแล้วก็จะทำให้ Black Swan เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ไม่สร้างและก็ไม่กิน skill point ก็ช่วยทำให้ปัญหาของเอ่อการบริหาร skill point ของทีมของเราเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นอ่ะแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะว่าการโจมตีปกติเนี่ยสามารถสร้างพลังงานได้น้อยกว่าการใช้งานสกิลต่อสู้ใช่ไหมไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยก็บังคับว่าเพื่อนๆควรจะต้องใส่เป็น Energy Recharge Robe เนาะหรือว่าสร้อยฟื้นฟูพลังงานนั่นเองเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถกด ulti สร้างสถานะ Epiphany ได้ทุก สี่ turn นะครับมิฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องยืดเป็น ห้า turn ซึ่งถือว่านานเกินไปแล้วอ่ะแล้วก็ rotation สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการกดสกิลต่อสู้สลับกับการโจมตีปกติ สอง รอบเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำให้ตัว Black Swan เนี่ยเป็นตัวละครที่ skill point positive หรือว่าเป็นตัวสร้าง skill point กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า requirement สำคัญก็คือการใส่เป็นตัวของ Energy Recharge Robe หรือว่าสร้อยฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเพื่อนๆต้องใส่เป็น lc Silver Wolf ด้วย ก็คือตัวของ Before the Tutorial Mission Start นะครับซึ่งเป็น light cone ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงาน ก็ช่วยทำให้ combo ใช้งานสกิลต่อสู้หนึ่งครั้งสลับกับการโจมตีปกติ สอง ทีเนี่ยจะทำให้ตัวของ Black Swan นั้นสามารถกด ulti ได้ทุก สาม turn เลยนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะโดยรวมแล้วเราก็จะมี ulti ที่มาไวขึ้นกว่า combo ปกติทั่วไปใช่ไหมครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเราได้ skill point เพิ่มไปด้วย ก็ช่วยทำให้สถานการณ์ skill point ในทีมของเรามันสบายมากขึ้นอ่ะแต่ก็อย่างที่ว่านะว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการมีประจำตัวของ Silver Wolf ที่เป็น light cone สี่ดาวนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็น light cone ที่มีโดยทั่วๆไปใช่ไหมก็จะต้องเล่นผ่านอีเวนต์ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ทันแล้วเนาะ ก็โดยภาพรวมแล้วพอจอก็เลยแนะนำว่าให้เราเลือกใช้เป็น rotation ที่สองละกัน ก็คือการใช้งานสกิลต่อสู้สลับกับการโจมตีปกติ ซึ่งอันเนี้ย light cone อันไหนก็สามารถใช้งานได้นะครับ ขอแค่ว่าเราใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานเท่านั้นเองอ่ะโดยรวมแล้วตัวละครนี้ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการจัดทีมให้สามารถดึง stack Arcana ได้เยอะขึ้นและ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีในเรื่องของ part ของการจัดทีมละกัน อ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของการปั้นตัวละครนี้กันบ้าง เริ่มจาก taste ก่อนละกันเนาะสำคัญที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของพรสวรรค์เลย เพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวของเอ่อ Black Swan นะครับมีความสามารถในการเล่นกับตัวของ stack Arcana ใช่ไหม ซึ่งตัวคูณ damage ของ Arcana เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ตัวของพรสวรรค์นะครับ เพราะงั้นตรงนี้แหละเป็นแหล่ง damage หลักของตัว Black Swan เลย ดังนั้นอัพตรงนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนในตัวของเออสกิลต่อสู้ แล้วก็ในส่วนของสกิล ultimate เนี่ยเป็นเรื่องของการ support ในส่วนของพรสวรรค์เนาะ เพื่อนๆก็สามารถอัพตามกันมาได้นะครับ สกิลต่อสู้อัพไปปุ๊บทุกคนจะได้ในส่วนของการลด defense ของ monster เนาะ ส่วนในส่วนของสกิล ultimate เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ damage bonus ที่เราจะได้เพิ่มเติม จากการกด ulti ของตัว Black Swan เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะถ้าทุกคนจำได้ใช่ไหมครับสกิล ultimate ของ Black Swan มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ dot damage เวลาที่ถึง turn ของตัว monster มันแรงมากขึ้นใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ช่วยในส่วนนี้ ส่วนการโจมตีปกติเอาจริงๆแล้วส่วนตัวพอจอก็แนะนำให้อัพเหมือนกันนะครับ เออไม่ใช่เป็นเรื่องของ damage ทุกคน แต่ว่าเป็นเรื่องของโอกาสพื้นฐานในการแปะสถานะ Arcana นะครับ คือต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้ว Black Swan เนี่ยเราควรอัพทุก talent เนาะ เพราะว่าเออทุกสกิลของ Black Swan เนี่ยมีเรื่องของโอกาสพื้นฐานในการแปะสถานะ Arcana เกือบทั้งสิ้นเลยนะครับ การอัพในแต่ละขั้นก็ช่วยทำให้เราแปะสถานะ Arcana ได้เออมากขึ้นเนาะ มีโอกาสในการแปะได้มากขึ้น ดังนั้นก็พยายามอัพหน่อยละกัน เป็นตัวละครที่ค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะอยู่พอสมควร ต่างจากตัวละคร carry ปกตินิดหน่อยนะครับ ดังนั้นก็ลองลงทุนกับในส่วนของ talent ตรงนี้เยอะขึ้นหน่อยละกัน ส่วน talent โดยรอบนะครับก็สำคัญทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ talent ที่ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนค่าอัตราสร้างสถานะให้กลายเป็น damage bonus ของตัวละครใช่ไหมครับ หรือ talent ที่มีส่วนช่วยในการทำให้เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเรามีการดึง dot damage ปุ๊บก็จะมีการแปะสถานะ Arcana เพิ่มเติมให้ หรือ talent ข้อนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้สกิลต่อสู้ที่เดิมทีไม่ได้มีการแปะสถานะ Arcana เวลาที่ monster ติดหัวเป็น dot ใช่ไหมครับสกิลอันเนี้ย passive ข้อนี้ก็ช่วยทำให้สกิลต่อสู้ของเราเนี่ยสามารถแปะสถานะ Arcana ได้เพิ่มเติมเมื่อ monster มี dot damage นั่นเองเนาะเพราะงั้นก็สำคัญทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของเซต relic กันบ้าง ดีสุดนะครับก็จะเป็นสี่ Prisoner เลย เซตนี้เล่นกับเรื่องของ dot damage อยู่แล้วเนาะทั้งในส่วนของเซตสองแล้วก็เซตสี่นะครับดังนั้นก็แรงที่สุดแล้ว ส่วนเซตที่ดีรองลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสี่ควอนตัมในกรณีที่ monster มีหัวติดเป็นธาตุควอนตัมด้วยนะครับแต่ว่าเซตนี้พอจอไม่ค่อยแนะนำให้ใส่สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเงื่อนไขในการใช้งานมันเยอะใช่ไหมครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเซตสี่ของเขาเนี่ยมีการแจกเรื่องของ Ignore Defense ซึ่งเซตสี่ Prisoner มันก็แจกเรื่องของ Ignore Defense เหมือนกันนะครับดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเราจะฟาร์มเซตสี่ทั้งทีเนี่ยก็ฟาร์ม Prisoner ไปเลยเนาะไม่ต้องมานั่งฟาร์มสี่ควอนตัมให้มันยุ่งยากเสียเวลาใช่ไหมครับอ่ะส่วนเซตสี่ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วเนาะที่เหลือก็จะเป็นการยำเซตยำแล้วนะครับซึ่งเซตยำที่มีประโยชน์กับตัวของ Black Swan ก็หลักๆก็ต้องแจกอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะครับก็คือจะมีในส่วนของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เซตหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเรื่องของการแจก damage bonus สำหรับเซต เอ ที เค นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง เซตที่น่าสนใจเนาะก็จะเป็นในส่วนของสองคาวบอยนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของสอง Prisoner ส่วน damage bonus นะครับก็แน่นอนทุกคนสามารถใส่เป็น สอง ลมก็ได้นะครับหรือเซตหนึ่งที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ก็จะเป็นในส่วนของ สอง เซตใหม่เนาะก็คือสอง Pioneer นะครับเซตนี้มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ damage bonus ของตัวละครเพิ่มขึ้น เมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มีการติด debuff อยู่ ซึ่งสถานะ debuff อันนี้มารวมถึงเรื่องของ dot damage ด้วยแน่นอนนะครับว่าตัวของ Black Swan เล่นกับเรื่องของ dot damage อยู่แล้ว ก็เลยสามารถใช้ประโยชน์จากเซตนี้ได้ ส่วน Ornament นะครับหรือว่าจักรวาลประดับเนี่ยก็จะมีแนะนำอยู่ประมาณ สาม เซตด้วยกันเนาะอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของ Pan Cosmic นะครับเซตนี้มีเรื่องของการแจกค่า Effect Hit Rate ก็ช่วยทำให้เราสามารถทำ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Effect Hit Rate ได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับแถมมีการแจกค่า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมตามค่า Effect Hit Rate ของเราด้วย เพราะงั้นโดยรวมแล้วก็เลยดีที่สุดนั่นเองเนาะแต่ทุกคนก็ต้องอย่าลืมเนาะว่าเซตนี้นะครับเป็นเซตที่อยู่คู่กับตัวของเอ่อ Celestial Differentiator ใช่ไหมซึ่งโดยรวมแล้วเซตนี้มันไม่ได้หาคนสามารถใส่ได้ง่ายใช่ไหมครับนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่กังวลเรื่องทรัพยากรเนาะอยากใช้ทรัพยากรในการปั้นตัวละครให้มันคุ้มค่าที่สุดอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถหนีมาฟาร์มในส่วนของ Firmament กันได้เนาะเซตนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมีเรื่องของการแจก เอ ที เค แล้วก็ Damage Bonus ซึ่งตัวของทีมดอทเองก็สามารถหยิบสองเซตนี้ไปใช้งานได้นะครับอ่าหรือใครไม่ชอบโลก แปด นะครับไม่ชอบ Firmament ก็สามารถฟาร์มโลก สาม ในส่วนของ Space Sealing Station ได้เหมือนกันเซตนี้ก็เป็นเรื่องของการแจก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละคร ซึ่งเราก็สามารถเอา เอ ที เค ตรงนี้ไปทำให้ dot damage ของเราแรงขึ้นได้อีกเหมือนกันนะครับอ่าโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสรุปนะครับก็ขึ้นให้ดูเป็นตารางไว้ละกัน พอใจกับ damage ประมาณไหน พอใจเซตไหนเนี่ยก็สามารถหยิบเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลย อ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของ Light Cone กันบ้างสำหรับ Light Cone นั้นก็เป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆพอใจกับ damage ประมาณไหนหรือว่ามี Light Cone อะไรอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามตารางนี้เลย ก็ดู damage เทียบเอานะครับอ่ะแต่ใครที่ไม่ชอบตารางนะครับเดี๋ยวพอจะสรุปให้ฟังตามนี้เลยละกัน Light Cone ที่ดีสำหรับตัวของ Black Swan จริงๆเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วจะต้องมีการแจกเรื่องของค่า Effect Hit Rate เนาะเพราะว่าตัวของ Passive ของ Black Swan ถ้าทุกคนจำได้ใช่ไหมครับก็คือเขามีความจำเป็นต้องทำค่า Effect Hit Rate ให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมซึ่งถ้าเราไม่มีตัวของ Light Cone เป็นตัวช่วยเนี่ยโดยรวมแล้วเราจะสามารถทำ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่อนข้างยากเนาะดังนั้น Light Cone ที่ดีก็ควรจะต้องเป็น Light Cone ที่มีเรื่องของการแจกค่า Effect Hit Rate ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับที่ที่สุดนะครับแน่นอนว่าก็ต้องเป็นประจำตัวของ Black Swan เองเนาะ Light Cone อันนี้มีเรื่องของการแจกค่า Effect Hit Rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็ Light Cone อันนี้นะครับเมื่อผู้สวมใส่มีการแปะสถานะ dot damage อะไรก็ตาม ก็จะมีการเก็บ stack ขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งแต่ละ stack นั้นก็ช่วยทำให้ damage ของ Black Swan เพิ่มขึ้น ผ่านการแจกค่า เอ ที เค แล้วก็การ Ignore Defense ของเอ่อตัว Monster นั่นเองเนาะโดยรวมแล้วถือว่าเป็น Light Cone ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับทำให้ Black Swan สามารถทำ Effect Hit Rate ได้ถึงได้ง่ายใช่ไหมแล้วก็ทำให้ damage ส่วนตัวของ Black Swan นั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียวอ่ะแต่ว่าก็คงจะมีคนถามใช่ไหมครับเป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันเนาะว่าถ้าสมมติว่าต้องเลือกสักอย่างหนึ่งว่าจะเปิดตัวของ Light Cone ประจำตัว หรือว่าจะเปิด Eidolon ของ Black Swan ดีจะเลือกอะไรนะครับก็โดยรวมแล้วพอจอแนะนำว่าให้เราเลือกเป็นตัวของ Eidolon นะครับ Eidolon ของ Black Swan เนี่ยมีความดีงามอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของการลดค่าต้านทานธาตุของศัตรูเนาะซึ่งอันนี้ลดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage จากลมเฉือน damage จากเผาไหม้ damage ช็อคหรือว่า damage bleed อะไรก็ตามเพราะงั้นหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมจะแรงขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะงั้น Eidolon หนึ่งดีกว่าตัวของ Light Cone ประจำตัวเนาะอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้เปิดตัวของ Light Cone ประจำตัวของ Black Swan นะครับแล้วมี Light Cone ไหนอื่นที่สามารถใช้งานได้บ้าง ก็อีกอันนึงที่ดีเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของ Light Cone ประจำตัวของ Silver Wolf นะครับก็คือจะเป็นตัวของ Incessant Rain Light Cone อันนี้นะครับมีเรื่องของการแจกค่า Effect Hit Rate เหมือนกัน แต่ว่าแจกน้อยกว่าเนาะ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ Light Cone อันนี้ดีเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ก็คือตัวของ Black Swan ทำการโจมตีปกติใช้สกิลต่อสู้หรือว่าสกิล ultimate เนี่ยก็จะมีการแปะสถานะ Aether Coat นะครับซึ่งจะทำให้ monster ที่โดนสถานะนี้เนี่ยนะครับได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เอ่อทำให้ทีม ดี เอส ของเราเนี่ยดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับพอนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Light Cone ที่ค่อนข้างดีอ่ะส่วนใครไม่มี ห้า ดาวนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่า สี่ ดาวสำหรับ Black Swan นั้นก็ดีเหมือนกันเนาะที่ที่สุดแล้วก็แนะนำที่สุดเนี่ยส่วนตัวพอจอแนะนำให้ใช้เป็นตัวของ Before the Tutorial Mission Start นะครับหรือว่า Light Cone ที่เป็น Light Cone แจกฟรีตอน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองเนาะ Light Cone อันนี้ก็มีเรื่องของการแจกค่า Effect Hit Rate อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น Light Cone ที่เราได้ขันห้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็น Light Cone ที่เอ่อได้มาจากตัวของกิจกรรมใช่ไหมก็ทำให้เราเนี่ยได้ค่า Effect Hit Rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการโจมตีใส่ monster ที่มีการลด Defense อยู่ก็จะได้พลังงานเพิ่มขึ้นด้วย แปด หน่วยนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ช่วยทำให้ตัวของ Black Swan นั้นการันตีเนาะว่าเราจะสามารถกด ulti ได้ทุก สาม รอบนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ตัวของ Black Swan เองก็มีเรื่องของสกิลต่อสู้ที่ช่วยในเรื่องของการลด defense อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะนั่นหมายความว่า perk ของ Light Cone ตรงนี้สามารถทำงานได้สบายๆเลยอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่มาไม่ทันอีเวนต์เนาะก็สามารถใช้ Light Cone สี่ดาวอันอื่นได้เหมือนกันนะครับที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ Eye of the Play นะครับที่เป็น Light Cone หน้าของตัว Sample ใช่ไหม Light Cone อันนี้นะครับที่วางซ้อน ห้า ก็จะได้เท่ากับตัวของเอ่อ Light Cone แจกฟรีเลยเนาะก็คืออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของการได้ damage เพิ่มเติมเป็น damage DoT อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โดยรวมแล้วก็ถือว่าแรงใกล้ๆกับตัวของ Before the Tutorial Mission Start เหมือนกันนะครับอ่ะแต่ข้อเสียของ Light Cone อันนี้ก็คือมันได้จากการเปิดกาชาเท่านั้นใช่ไหมครับเพราะงั้นก็กว่าจะได้วางซ้อนแต่ละอันก็จะยากขึ้นมาสักนิดหน่อยเนาะก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยละกัน แต่ว่าก็เป็น Light Cone อันนึงนะครับที่วางซ้อนสูงแล้วก็สามารถหยิบมาใช้งานได้อ่ะโดยภาพรวมแล้วก็แนะนำอยู่ประมาณนี้ละกันนะครับส่วน Light Cone อื่นๆนะครับก็เป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตรงนี้เนาะอย่างที่บอกไปว่า Light Cone ที่ดีสำหรับตัวของ Black Swan นะครับควรจะต้องเป็น Light Cone ที่มีการแจกค่า Effect Hit Rate เนาะเพราะงั้นสุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆลองดูตามตารางเนี่ยก็จะเห็นว่า Light Cone ที่ผมพูดถึงทั้งหมดนะครับก็ที่มันมีเรื่องของการแจก Effect Hit Rate เนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็ส่งผลอยู่ในระดับต้นๆของตารางเลยทีเดียวเนาะ อ่ะมาดูในส่วนของค่า status กันบ้างนะครับรองเท้าให้เพื่อนๆใส่เป็น speed เนาะเพราะ speed เนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้จำนวน turn ของ Black Swan เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพอจำนวน turn ของ Black Swan เพิ่มขึ้น ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ Black Swan สามารถแปะสถานะ Arcana ได้มากขึ้น รวมถึงก็จะสามารถเก็บ ulti ได้ไวมากขึ้นด้วยนั่นเอง ส่วนเสื้อนะครับให้ใส่เป็นอัตราสร้างสถานะเนาะเพราะว่าในส่วนของ Black Swan มี passive ที่เล่นกับเรื่องของอัตราสร้างสถานะใช่ไหมครับเราจำเป็นต้องทำ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเราไม่ใส่เป็นเสื้อสร้างสถานะเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วเราเราจะสามารถทำ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ยากมากๆจริงๆ เพราะงั้นก็ใส่เป็นเสื้ออันนี้ละกันเนาะส่วนตัวของสร้อยนะครับให้เพื่อนๆเลือกอยู่ สอง อันด้วยกันนะครับจะใส่เป็นสร้อย เอ ที เค ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นสร้อยอัตราฟื้นฟูพลังงานก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับ rotation และก็เรื่องของทีมของเพื่อนๆ ถ้าทีมของเพื่อนๆนะครับเป็นทีมที่ไม่ได้กิน skill point หนักจนเกินไปนะครับจนทำให้ Black Swan สามารถกดสกิลต่อสู้ได้ทุกรอบ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นสร้อย เอ ที เค ได้เลย ส่วนในกรณีที่ทีมของเพื่อนๆนั้นเป็นทีมที่ค่อนข้างกิน skill point หนักจนทำให้ Black Swan นั้นไม่สามารถกดสกิลต่อสู้ได้ทุกรอบขนาดนั้น ในกรณีแบบนี้เนี่ยพอจอแนะนำให้ใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถใช้ combo กด skill ต่อสู้สลับกับการโจมตีปกติได้ โดยที่เรายังคงสามารถกด ulti ได้ทุก สี่ turn อยู่เหมือนเดิมเพราะงั้นจะเลือกสร้อยอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็ rotation ของเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวของลูกแก้วนะครับแนะนำให้ใส่เป็นเพิ่มโบนัสลมเนาะ โดยรวมแล้วแรงที่สุดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในบางกรณีนะครับลูกแก้ว เอ ที เค ก็อาจจะแรงกว่าในส่วนของลูกแก้วลมได้เหมือนกัน กรณีนั้นก็คือในกรณีที่เพื่อนๆเล่นคู่กับตัวของ ruan mei นั่นเอง เพราะ ruan mei มีความสามารถในการแจกโบนัส damage ได้ผ่านตัวของ passive ใช่ไหมครับ ซึ่ง ruan mei เนี่ยแจกเยอะมากๆจริงๆ โดยรวมแล้วก็เลยทำให้ลูกแก้ว เอ ที เค เนี่ยแรงกว่าลูกแก้วลมนั่นเองเนาะอ่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เล่นคู่ ruan mei เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ลูกแก้วลมก็มักจะแรงกว่านั่นแหละ ดังนั้นก็ใส่เป็นลูกแก้วลมแล้วกันนะครับ ส่วนค่า status รองนะครับก็หลักๆแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็จะเป็นในส่วนของค่า Effect Hit Rate เลย ให้เพื่อนทำอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อทำให้ตัวของ Passive ของ Black Swan เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ส่วน stat ที่เอ่อโฟกัสรองลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ speed นะครับก็ขั้นต่ำก็อย่าลืมทำให้ตัวของ Black Swan นั้นมี speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป็นขั้นต่ำของเรานะครับเยอะกว่านั้นก็โอเคนะครับแต่ว่าขอขั้นต่ำเท่านี้ละกัน ที่เหลือเพื่อนๆสามารถลงกับ stat เอ ที เค ได้เลยนะครับ เอ ที เค มีความสำคัญในเรื่องของการทำให้ dot damage ของ Black Swan นั้นแรงมากขึ้นเนาะเพราะอย่าลืมว่าตัวของ Black Swan นั้นไอตัว stack Arcana ตรงนี้เนี่ยแรงตามค่า เอ ที เค ของตัว Black Swan ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เอ ที เค ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการจัดทีมให้กับตัวของ Black Swan เนาะก็แน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีตัวของ Black Swan คนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็เป็นตัวละครสร้างความปลอดภัย เพื่อนๆใช้เป็นใครก็ได้นะครับจะเป็นตัวละคร heal ก็ได้ตัวละครโล่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ส่วนตัวเอ่อตัวละครในสล็อตที่สามเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการรีด dot damage นะครับดีสุดแน่นอนว่าเป็นตัวของกราฟกาเพราะว่าสามารถรีดได้ทั้งตัวของ skill ต่อสู้ แล้วก็ skill ultimate เลยอ่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีกราฟกานะครับก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับก็สามารถใช้ตัวละคร dot damage ตัวอื่นก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวละครพวกนี้ก็มีความสามารถในการดึง dot อีกเหมือนกันเนาะตัวแซมโปนะครับสามารถดึง dot damage ได้ผ่านตัวของอีลอนข้อ สี่ ใช่ไหมครับกุยไนเฟิลดึง dot ได้ผ่านตัวของ skill ultimate แล้วก็ตัวของลูก้าก็สามารถดึง dot ได้ผ่านตัวของ passive ของเขานั่นเอง ซึ่งดีสุดในนี้นะครับก็จะเป็นตัวของแซมโปเนาะเพราะว่าอีลอนข้อ สี่ ของเขาบอกว่าเขาสามารถดึง dot ได้ก็ขอแค่ว่า monster เนี่ยมีสถานะลมเฉือนมากกว่า ห้า เป็นต้นไปใช่ไหมครับเพราะงั้นการโจมตีปกติใช้งาน skill ต่อสู้หรือว่า skill ultimate ของแซมโปเนี่ยก็สามารถรีด dot damage ได้ทั้งหมดเลยพอนก็เลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ส่วนตัวของกุยไนเฟิลนะครับก็อาจจะเก็บ stack ได้ช้ากว่าตัวของแซมโปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเออกว่าเขาจะสามารถรีด dot damage ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็ต้องรอ skill ultimate ในแต่ละครั้งใช่ไหมครับซึ่ง skill ultimate ก็ไม่ได้มาบ่อยๆขนาดนั้นเนาะเพราะงั้นก็อาจจะเก็บได้ช้ากว่าตัวแซมโปนิดหน่อยเพียงแต่ว่าข้อดีของกุยไนเฟิลก็คือ skill ultimate ของเขาเนี่ยเป็น เอ โอ อี นะครับเพราะงั้นเออมันการันตีว่าโดนทุกตัวในสนามใช่ไหมก็ทำให้ monster เวลาที่เราไปเจอกับ monster ที่แบบว่าเยอะๆจริงๆอะไรแบบนี้กุยไนเฟิลก็สามารถเก็บ stack Arcana ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวของลูก้านะครับก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่รีด dot damage ได้อีกเหมือนกันใช่ไหมผ่านตัวของ passive ของเขาแต่ว่าข้อเสียของลูก้าก็คืออยู่ที่ว่า เอ่อ damage ของเขาเนี่ยไม่ได้มี damage หมู่สักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องของ damage เดี่ยวเกือบทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาตัวของลูก้าไปเล่นคู่กับ Black Swan ในคอนเทนต์มอนหมู่อะไรแบบนี้โดยภาพรวมแล้วเราจะสามารถเก็บ stack Arcana ได้ค่อนข้างช้านะครับอ่ะโดยรวมแต่ว่าโดยรวมแล้วสามารถใช้ได้หมดเลยเนาะทั้งตัวของกุยไนเฟิร์นซัมโปหรือว่าลูก้าได้หมดเลยนะครับอ่ะส่วนสล็อตสุดท้ายนะครับเอาจริงแล้วเพื่อนๆจะใส่เป็นตัวเอ่อรีด DoT อีกเหมือนกันก็ได้เนาะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆใส่เป็นตัวของกราฟกาคู่ Black Swan อยู่แล้วใช่ไหมอีกตัวละครหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวของซัมโปหรือว่าอาจจะเป็นตัวของลูก้าหรือกุยไนเฟิร์นก็ได้อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่ะเพื่อนๆจะใส่เป็นตัวละครสายประสานก็ได้นะครับซึ่งตัวละครสายประสานที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ ruan mei นะครับอ่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่มีไม่มี ruan mei เนี่ยก็ใส่เป็นตัวของแอสตาก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวละครสายลบล้างก็ได้นะครับก็คือตัวของเพล่าซิลวูฟอะไรเงี้ยสองตัวละครนี้มีความสามารถในการลด defense ให้กับ monster เนาะซึ่ง dot damage ของเราเนี่ยก็จะแรงขึ้นตามการลด defense ตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ใครก็ได้ในนี้เลยโดยโดยรวมแล้ว format ทีมในการจัดทีมให้กับตัวของ Black Swan ก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือทีมโดยโดยภาพรวมที่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเนาะก็จะมีตัวของ ruan mei black swan กาฟกาแล้วก็หัวหัวนะครับใครมีตัวละครพวกนี้อยู่ก็เอาไปลองเล่นดูละกันโดยรวมแล้วก็ถือว่ารีด damage ออกมาได้แรงมากๆเลยทีเดียว อ่ะและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าชอบกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับตัวของ Black Swan ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครก็ตามที่มีกราฟกาอยู่แล้วเนาะการเปิด Black Swan มาก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดทีมของเราให้ดีมากขึ้นอีกเหมือนกันนะครับดังนั้นก็แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับคนก็เออที่เล่นทีม DoT เนาะอ่ะแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า Black Swan ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวละคร support หลาย ๆ ตัวนะครับที่เราเอามาใช้ในทีมของ Black Swan เนี่ยโดยภาพรวมแล้วเราไม่ได้สามารถเอาไปใช้กับทีมอื่นได้ ก็หมายความว่าอ่ะก็เราอาจจะต้องปั้นตัวละครเยอะกว่าปกติ เยอะกว่าการใช้งานตัวละคร carry ตัวอื่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปั้นมาแล้วก็อาจจะไม่ได้เอาตัวละครเหล่านั้นไปใช้กับตัวละคร carry ตัวอื่นได้ขนาดนั้น แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้าง invest กับ talent ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของโอกาสพื้นฐานในการแปะสถานะ Arcana อะไรแบบนี้มันก็จะไปอยู่ที่ในส่วนของ talent แต่นั้นก็ต้องเป็นคนที่ทรัพยากรแน่นอยู่ประมาณหนึ่งเนาะก็ระมัดระวังในจุดนี้ไว้ด้วยละกันนะครับอ่ะก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับพอจอขอฝากทางร้านเคโอเพไว้ด้วยละกัน ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าดีมากๆเนาะราคาเนี่ยถูกกว่าร้านค้าภายในเกมนะครับแล้วก็ขอแค่ว่าใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียวเนาะไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ในการเติมเลยด้วยเพราะงั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนคลับพอจอนะครับสามารถใช้โค้ด justinated นะครับในการลดส่วนลดเพิ่มได้อีกเนาะร้านก็อย่าลืมไปเติมกันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้องเคลเปทีเดียวนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ